สวัสดีครับพี่น้องดีนอนนะครับวันนี้ จี ทู และ จี ไนน์ สัญจรนะครับมาเยี่ยมนาของ ญาติพี่สมบูรณ์นะครับเป็นน้านะครับพี่สมบูรณ์มาแนะนำให้ใช้หัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ จี ทู กับแคปซูลนาโน จี เก้า นะครับฉีดพ่นไปครั้งเดียวนะครับแปลงนาติดกันกับพี่สมบูรณ์แต่ปรากฏว่าแปลงนี้พี่สมบูรณ์ไม่ได้ฉีดนะครับเพราะว่าไม่เชื่อมาเจอของเราแล้วไม่เชื่อตอนแรกนะครับก็เลยไม่ได้ใช้ใช้แค่แปลงเดียวนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ใช้แปลงนั้นไปแล้วเนี่ยของตัวเองดี <laughs> ก็เลยมาแนะนำคุณอาหรือคุณน้าเนี่ยนะครับ ให้ใช้ จี ทู กับ จี เก้า ด้วยหรือ จี ไนน์ นะครับปรากฏว่าฉีดไปรอบเดียวพี่สมบูรณ์ไม่ไม่อยากพามาแปลงนี้เลยครับเพราะว่าอายพี่สมบูรณ์บอกอายนะครับแปลงนี้นี่สู้ของน้าไม่ได้นะฉีดไปรอบเดียวเดี๋ยวมาดูครับสู้ไม่ได้กันยังไงนะครับตามผมมาเลย เอาแล้วนะครับใกล้จะถึงแล้วฮะ มองไปไกลๆครับดูภาพมุมกว้างกันก่อน แปลงเห็นไหมครับสีผิดกันเลยนะครับเขียวกับเหลืองเลยนะครับ ลองทายดูนะครับว่าแปลงไหนที่ฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ จี ทู กับแคปซูลนาโน จี เก้า นะครับหรือ จี ไนน์ มาทายกันนะครับสมาชิกครับใครทายถูกเดี๋ยวผมมีรางวัล แปลงไหนใช้แปลงไหนไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวมาเฉลยกันในแปลงกันเลยนะครับ
แดงเขียว
<laughs> จะเพิ่งบอก จะหลอกคุณไก่ซะหน่อย
หนูรู้แล้ว พี่ไก่อันเนี้ยก็ของหนู แล้วก็อันนู้นก็ของหนูนั่นน่ะ
จ้า
แต่ของน้าเขาขั้นกลางไง
อ๋อคือนู้นคือเหลืองนู้นเหมือนกันใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเหลืองตรงเนี้ยพี่เบ้เนี่ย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 
จ้า
เนี่ยเนี่ยเหลืองอันเนี้ยเหลืองตรงปวกเห็นปะ
ฮะ
เนี่ยที่แตกเนี่ยตรง
แปลงแปลงนี้ของพี่แปลงนู้นของพี่แต่แปลงกลางของนาขั้น
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช้กับไม่ใช้ เดี๋ยวเห็นสามแปลงติด
อันเนี้ยของเขาใช้เขาบอกทีแรกก็เหลืองหมดเลยเขาบอกใบเหลือง
จ้า จ้า
บอกฉีดได้ห้าวันน่ะโอ้โหตอนเนี้ยข้าวมึงก็ไม่เหมือนข้าวกูเลยด้ามเขาว่าข้าวมึงเหลืองจ๋าเลยเขาว่าอย่างนี้
เอาละครับถึงที่หมายกันแล้วนะครับ
เจ้าของเขาไม่อยู่เธอไปช่วยงาน
ไม่เป็นไรเจ้าของไม่อยู่แต่เป็นเป็นน้าใช่ไหมพี่สมบูรณ์
ใช่ใช่นะ
อ่าน้าพี่สมบูรณ์พี่สมบูรณ์มาแนะนำเองแหละนะครับใช้ดีก็เลยอยากบอกต่อนะครับ
ใช่ ใช่
นี่นะครับพี่น้องชาวดีนอนครับแปลงนี้ขวามือนี่นะครับด้านขวานี่ใช้หัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ จี ทู กับแคปซูลนาโน จี เก้า นะครับที่พี่สมบูรณ์มาแนะนำเป็นน้า
ใช่ จ้ะน้าสาว
นะครับ น้าสาวนะครับอันนี้ฉีดไปกี่รอบพี่
จ้ะ สองรอบแล้ว
สองรอบแล้ว
ใช่สองรอบสองรอบ
ปลูกวันเดียวกันไหม
เขา
หว่านวันเดียวกันไหม
เขาปะเขาหว่านห่างประมาณสิบห้าวันได้จ้ะ
หว่านหลังพี่สิบห้าวัน
ใช่
นะครับแปลงของพี่สมบูรณ์แปลงไหนชี้หน่อย
แปลงเนี้ย
แปลงนี้นะครับ
แปลงเนี้ย
ปลูกปลูกวันที่เท่าไหร่พี่ปลูกเมื่อเดือนอะไรเดือนอะไร
<laughs> มันเหลือง เดือน เดือนธันวา
ธันวา
ใช่
เป็นข้าวผ่านหนาวเหมือนกัน
ใช่
ถูกไหมครับ
จ้ะ
กับแปลงนี้กับแปลงเมื่อกี้นี้แปลงที่แล้วเนี่ยหว่านห่างกันแค่ไหน
หว่านห่างกันแค่สิบวัน
สิบวัน
จ้ะ
แปลงนี้หว่านหลังหรือ
หลัง
หลังหลังจากแปลงนั้นสิบวันเองนะครับก็ผ่านหนาวมาแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับเพราะว่าตอนนั้นพี่พี่สมบูรณ์ยังไม่เชื่อนะครับว่า
จ้ะ ใช่ ยังไม่เชื่อ
จี ทู นะครับกับแคปซูลนาโน จี เก้า เนี่ยจะมีคุณสมบัติดีขนาดไหนไม่กล้าใช้หมดนะครับ
จ้ะ ไม่กล้าใช้หมด
ปลูกนาอยู่ร้อยกว่าร้อยกว่าไร่
ใช่
จ้ะก็เลยใช้ไปแค่แปลงเดียวยี่สิบสี่ไร่
จ้ะ
นะครับแต่ด้วยความที่เป็นคนที่น่ารักมากนะครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับตัวเองใช้ดีแล้วก็เลยมาบอกคุณน้าน้าสาวให้ใช้นะครับ
จ้ะ
แต่ตอนแรกน้าก็ไม่ได้คิดว่าจะใช้ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
น้าไปดูที่แปลงนู้นมา
ใช่
ใช่ไหมครับ
จ้ะ
พอไปเห็นข้าวของพี่สมบูรณ์แล้วก็เลยเอาสั่ง
จ้ะ สั่งชุดเล็ก
ชุดเล็ก
จ้ะเขาบอกว่ากูมีแค่สิบสองไร่ กูสั่งชุดเล็กพอเขาว่าอย่างงี้บอกเออชุดเล็กก็ชุดเล็กว่างั้นลองสักแปลงนึง
อ๋อ จ้า จ้า
ถ้าเกิดใช้ดีเดี๋ยวหน้าฝนน่ะแกสั่งหมดแกว่างั้นแกก็เลยให้หนูสั่งชุดเล็ก
จ้า จ้า
แล้วแกก็มาฉีด
จ้า
ฉีดได้ห้าวันแกบอก เออข้าวผิดหูผิดตาเลยมันเขียวเขาว่างี้มันโตเขาว่างั้น
จ้า อ่า
ของมึงอะสู้ของกูไม่ได้แกว่างั้นเลยเราก็เลยอึ้งไปเลยอะ
<laughs> เออไปเลย ตอนแต่ตอนที่มาฉีดเนี่ยสภาพเดียวกับแปลงนู้นไหมพี่
เหมือนเหลืองกว่า
อ๋อแปลงนี้เหลืองกว่า
เหลืองกว่าเหลืองใบไหม้ด้วย
จ้ะ ทำไมถึงใบไหม้อ่ะเพราะ
แปลงเนี้ย น่าจะเป็นพวก
เพี้ยไหม
ไม่ใช่น่าจะเป็นอากาศด้วย
อ๋อ
ใช่แล้วก็มีเพี้ยด้วย
จ้ะ ตอนนั้นปลูกไปได้เดือนหนึ่งแล้วถึงถึงได้มาฉีด
ใช่ จ้ะ
จ้ะเออแล้วแปลงที่เห็นริบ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 นู่นแหละพี่นู่นน่ะนู่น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 
แปลง แปลงนี้
นู่นน่ะเหลืองติดกันนั่นแหละ
ของหนู
<laughs>
<laughs> ของหนูเอง
แปลงนู้นก็ไม่ได้ฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพจีทู
ไม่ได้ฉีดไม่ได้ฉีดไม่ได้ฉีด
กับ G กับแคปซูลนาโน จี เก้านะครับจี
ไม่ได้ฉีดจ้ะไม่ได้ฉีด
ไนน์ ครับก็เนี่ยครับเห็นภาพชัดๆเลยนะครับจะมีเขียวอยู่ตรงกลาง <laughs> สิ่งที่ได้พี่สมบูรณ์ได้บุญ
จ้ะ
นะครับแล้วหลังจากที่คุณน้าฉีดไปแล้วเนี่ยคุณน้าว่ายังไงบ้างพี่
แกบอกว่าดีเขาว่างั้นฉีดได้ห้าวันนะข้าวโตแล้วแตกกอ
จ้ะ อ่า
แล้วแกบอกว่าแกโทรให้หนูไปหาที่บ้าน
จ้ะ
แกบอกว่าเดี๋ยวหน้าฝนนะกูทำร้อยไร่อ่ะกูสั่งหมดเลยแกว่างี้
นะ <laughs> กูสั่ง นะครับ
จ้า
เห็นกันชัดๆเลยนะพี่นะ
จ้าจ้า
โอ้แล้วแล้วทั้งทุ่งนี่เลยเอาไม่ไม่เฉพาะแปลงของพี่นั้นเนี่ยทั้งทุ่งเลยมองไปเรื่อยไกลๆริบๆเนี่ยแปลงแปลงนี้เขียวที่สุดเลย
จ้า ของเขา ใช่ของเขา
อ๋อมันคือยาวไปยันนู่นเลยใช่ไหมพี่
ยาวไปยันนู่นจ้ะสิบสองไร่ยันนู่นเลย
อ๋อไปสุดยันยันต้นไม้สูงๆนู่นเลย
จ้ะ ใช่ใช่
เนาะ ของพี่พี่สมบูรณ์ก็เหมือนกันสุดสูงๆนะเหมือนกัน
สูตรนู่นเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
อาณาเขตติดเหมือนกันเท่ากัน
จ้ะ จ้ะใช่
นะครับก็จะเห็นเลยนะครับเนี่ยมองภาพมุมกว้างไปเลยนะครับเขียวจริงๆอยู่แปลงเดียว อันนี้หลอกกันไม่ได้นะพี่สมบูรณ์นะ
จ้าหลอกไม่ได้หลอกไม่ได้
อ่านะครับแล้วเห็นเลยว่าต้นเนี่ยเขาสมบูรณ์จริงๆนะฮะใบธงก็เขียวการแตกกอเนี่ยหนาแน่นมากเลย
นี่ จ้า จ้า ค่ะ
นะครับลักษณะลำต้นสมบูรณ์มากการแตกกอกอใหญ่เหมือนกับแปลงใกล้เคียงกับแปลงของพี่สมบูรณ์แปลงนู้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยืนยันได้ว่าคุณภาพของหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ
จ้า
จี ทู กับแคปซูลนาโน จี เก้า เนี่ย
จ้า
ใช้แปลงไหนได้ผลเหมือนกันถูกไหมพี่
จ้า
นะครับนี่แหละครับ
ของเขาดีจริงๆไง
นี่เนี่ยครับ
เราเปรียบเทียบของเขากับของเราอ่ะ <laughs> ทั้งๆที่เราบอกกับเขาอ่ะแต่อีกแปลงเราไม่ได้ใช้ไงโอ้โห
แต่แต่โดนเกทับแล้วทีตอนนี้
ใช่ตอนนี้ข้าวมึงเหลืองจ๋าเลยสู้ข้าวกูไม่ได้แกว่าอย่างเงี้ย
แล้วทำไมไม่พูดสักคำว่าที่ของกูเขียวด้วยเอาไอ้นี่มาฉีด
อือหือ
<laughs> ก็เอาที่หนาหลานแนะนำเนี่ยมาฉีดนะ
ใช่
จี ทูกับ
ใช่
จี เก้า นี่แหละ จีไนน์
เลย
นี่แหละ
เลยเขาบอกว่าทำไมมึงไม่ลองแปลงข้างๆกูบอกหนูก็อย่างว่ากลัวของไม่ดีไงหนูก็เลยว่างี้เลยหนูลองแค่แปลงเดียวหนูก็ว่างั้น
ครับ ครับ
แทนที่จะลองทั้งหมดแกว่างี้มันจะได้ดีเขาว่างั้นใช่
<laughs> กลับว่าให้ซะอีก <laughs> นะครับขำๆกันไปครับไม่มีอะไรนะครับก็หยอกล้อกันธรรมดานะครับคุณน้าก็คงแย่เล่นนะครับแต่ในใจลึกๆเขาก็คงรู้แหละว่าเขาคงขอบคุณพี่สมบูรณ์นะครับ
จ้า จ้า
ที่มาแนะนำทำให้ข้าวแปลงนี้เขางามมาก
จ้า
นะครับอันนี้เนี่ยเอ่ออายุเกี่ยวจะจะช้ากว่าแปลงนู้นนิดนึงถูกไหมพี่เพราะหวานห่างกันสิบกว่าวัน
ใช่ใช่ใช่ของเขาลิเกเพิ่งออก
นะครับ จ้ะ
ข้าวยังเพิ่งจะเริ่มจะน่าจะแต่งตัวแล้วอะพี่ใช่
อ๋อเริ่มแต่งตัวเริ่มมี
ใช่
จะมีท้องแล้วแต่งตัวแล้ว
ใช่แต่งตัวแต่งตัว
จ้ะอืม
ของเขาชุดเล็กของเขาเขาบอกพออ่ะ
โอ้โหชุดเล็กพอเลยเหรอ
พอ ใช่เขาบอกอ่ะ
พอจนถึงถึงยกไหนล่ะพี่
ถึงช่วงเกี่ยว
ถึงช่วงเกี่ยวเลย
จ้ะ
อ๋อ โอ้โอ้แสดงว่าประหยัดมากเลยนะพี่นะเพราะชุดเล็กก็คือขวดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ
ใช่ใช่
จี ทู ขวดเล็ก
จ้ะ
แคปซูลนาโนหนึ่งกระปุกแค่นั้นเองนะ
ใช่ จ้ะ
โอ้โหสุดยอด
เขาบอกพออ่ะ
นะครับ อืม ชุดหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่นะพี่นะไม่ถึงสองพัน
ใช่
พันพันหนึ่งร้อยกับกับห้าร้อยกว่าบาท
พัน มันพันเท่าไหร่พี่หลงพันเจ็ด
พันเจ็ดเนาะ
จ้ะ
พันเจ็ดเอง
จ้ะ
โอ้โหคิดดูนะครับ เนี่ยนะครับประหยัดปุ๋ยไปได้จริงๆปกติพี่สมบูรณ์ถ้านาขนาดพื้นที่ขนาดนี้ใช้ปุ๋ยกี่ลูก
สิบกว่าไร่นะพี่ประมาณสิบสองลูกอ่ะ
จ้ะ สิบสองลูกเนี่ย
ไร่ละลูกอ่ะ
จ้ะ ถ้าคิดเป็นสูตรผสมแล้วเนี่ยน่าจะ
ใช่
ลูกหนึ่งประมาณเกือบเกือบพันเนาะ
ใช่ใช่
นะครับก็น่าจะหมื่นสองโดยค่าปุ๋ยโดยประมาณนะพี่นะแต่เนี่ยมันแค่พันเจ็ดเอง
ใช่ จ้ะ จ้ะ
นะครับมันหายไปหมื่นหนึ่งอะ
ใช่ใช่
เงินอยู่ในกระเป๋าเราหมื่นหนึ่ง
ใช่
ถูกไหมพี่
ใช่
นะครับนี่แหละครับ ยืนยันกันจากภาพที่เห็นเลยนะครับกันอยู่กันที่พื้นที่เลยแปลงนาของนาของพี่สมบูรณ์นะครับแปลงติดกันพี่สมบูรณ์มาแนะนำใช้ฉีดไปแค่สองรอบนะครับมาเจอในตอนข้าวเดือนนึงแล้วเหมือนกันมีปัญหาเหลืองเลยนะครับข้าวผ่านหนาวมาเหมือนกัน
ใช่เหลืองเหลือง จ้ะผ่าน
ฉีดไปปั๊บห้าวันเขียวปุ๊บนะครับ
ใช่
เห็นชัดๆเลยครับอันนี้ของจริงพี่สมบูรณ์พามาจริงๆนะครับ
จ้ะ
ใช้ดีบอกต่อแล้วก็เริ่มได้บุญนะครับก็เดี๋ยวเวลาเกิดเขาได้ผลผลิตคุณน้าก็คงมาขอบคุณพี่สมบูรณ์นะ
ใช่ จ้ะ จ้ะจ้ะ
นะครับในใจลึกๆเขาคงรู้แหละครับแต่ว่าหยอกเล่นว่า <laughs> นามึงสู้นากูไม่ได้แล้วตอนนี้ <laughs>
แกเกทับเลยอ่ะ
ก็ เกทับเลย นะครับหยอกกันเล่นๆแหละครับไม่มีอะไรจริงๆแล้วใจไม่มีอะไรหรอกครับคุณน้าคงขอบคุณที่พี่สมบูรณ์มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ
จ้า จ้า
จี ทู
จ้า
กับแคปซูลนาโน จี เก้า
จ้า
ให้ทำให้นาแปลงนี้ได้เงินแน่ๆพี่สมบูรณ์แน่นอนเลย
จ้า จ้า
นะครับวันนี้ผมกับพี่สมบูรณ์นะครับวันนี้ยังยืนยันนะครับวันที่ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับเวลาขณะนี้น่าจะประมาณสิบโมงแล้วนะครับ
จ้า
อ่าสิบโมงสิบห้านาทีแล้วนะครับเรามาดูนาแปลงที่สองนะครับที่ใช้หัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ จี ทู กับแคปซูลนาโน จี เก้า น้าของพี่สมบูรณ์เองนะครับที่มาพี่สมบูรณ์เป็นคนมาแนะนำแล้วก็ได้ฉีดไปสองรอบนะครับก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ชมกันนะครับอันนี้ของจริงนะครับโกหกไม่ได้นะครับพืชโกหกไม่เป็นนะครับคนโกหกได้แต่พืชโกหกไม่ได้นะครับ
คนก็โกหกไม่เป็นนะดีก็ว่าดีพี่ไม่ดีก็ว่าไม่ดีเลย
ต้นข้าว นี่ นี่นี่นะครับ
แต่คือดีเราก็อยากจะบอกต่อไง
ครับนี่แหละครับ
ใช่
นี่แหละครับนี่แหละครับเห็นไหมครับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับชาวนานะครับใช้ดีแล้วบอกต่อครับใช้ดีแล้วอย่าเก็บนะครับ
จ้ะ จ้ะ
เราได้ได้ดีคนอื่นก็ควรจะได้ดีด้วยนะครับเพราะว่าต้นทุนการผลิตเนี่ยมันสูง
จ้ะ
แต่ราคาตอนนี้มันตกต่ำมากนะครับ
ใช่ใช่
ช่วยกันบอกต่อเอาบุญนะครับพี่สมบูรณ์นะ
จ้ะ จ้ะ
เพราะเราก็ชาวนาเหมือนกันนะครับอย่าไปแข่งแย่งกันอย่าไปชิงดีกันเลยนะครับมาช่วยกันดีกว่าเพื่อให้ชาวนาของเราอยู่รอดนะครับ
ใช่ จ้ะ จ้ะ
เอาละครับวันนี้ผมเสนียมด้วยผลนะครับกับพี่สมบูรณ์นะครับก็ต้องลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไปก่อนต้องบอกอีกครั้งนะครับนี่คือก้าวเลี้ยวนะครับอำเภออะไรอีกทีนะครับพี่ตำบลอำเภออีกที
ตำบลหนองเต่าอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์
น่านะครับแปลงนาของน้าของพี่สมบูรณ์ครับวันนี้ผมเสนีแล้วก็พี่สมบูรณ์กราบลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บ ช่วงที่เก็บเกี่ยวกันนะครับว่าเป็นยังไงนาแปลงนี้นะครับก็จะมาติดตามผลกันต่อครับสวัสดีครับวันนี้ครับสวัสดีครับ